ครับ วิถีชาวบ้านดั้งเดิมยังมีอยู่เด้อ
อืม
นี่คือเอา ต้นฝ้าย ไปปลูก เอาแก่นฝ้ายไปปลูก ก็เป็นดอก แล้วก็เอามาปั่นเป็นด้ายนะครับ แล้วก็เอาไปทอ เป็นผ้าเป็นถุง เป็นของใช้
แต่ไม่สวยใช่ไหมกันโอ้เดี๋ยวนี้
ของใช้ โบราณนะครับ
โอ้หัวหน้าก่อนติดต่อแถมจะให้มาไทย ต่อถุง
นี่กำลังกำลังผลิตเป็นด้ายนะครับ เอาจาก เอาจาก ต้นฝ้ายนะครับ มาปั่น วิธีดั้งเดิม
นี่ดูดอก ดอกฝ้ายมันเป็นอย่างอีนี่ดอกคนคนมาเดียวรู้จักละ
วิธีดั้งเดิมของชาวบ้านนะครับ ที่รู้จักก็รู้จักอยู่เนาะละอ่อนรุ่นหลังคงจะได้ สืบสาน เรียนรู้ ต่อไปนะครับ คือวิธี เย็บถักปักร้อย วิธีหาเส้น ฝ้ายมาทำ เป็นของใช้เป็นเสื้อผ้าถุง ผ้าห่มผ้าตุ้มได้หมดนะครับ
เออเอาโฮมสลีได้หมดละ
นี่เรียกว่าเพียน นั่นก็ครับเพียนนี่มันก็ครับ
นี่เพียนนี่เปีย
เสีย เอามารวบรวม นะครับ จากนั้นก็จะเอาไปพัด เป็นลอดนะครับ แล้วก็จะเอาไปทอเป็นผ้า
ฮ้อนค่ะฮ้อนเป็นเส้นก่อนนะ
ไปห้วนไปห้วนเนาะ
เออแล้วก็จะเอาเข้านี่ไง
ครับก็คลิปนี้นะครับทำเพื่อเป็นการ สืบสานตำนานเรียนรู้นะครับ ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ